สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนาภาพไทยดอกไม้พี่น้อง มาในเมือง ได้ยินเสียงเขาเดินพาเหรดบ่จ้ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกกุหลาบ หลายๆหลากสีค่ะพี่น้องค่ะ หลากสีมาก สีสวยสดใส ดงดอกไม้ค่ะ ในเมือง กลางใจเมือง Stockholm ค่ะพี่น้องค่ะ สีสันสวยงาม ดอกดาวกระจายแต่ว่าเป็นสีชมพูพี่น้อง ก็สวยค่ะ สีขาวก็สวยนะคะ มีผึ้งน้อยด้วย ผึ้งมันมาหาได้ซั่วมันสิได้น้ำหวานไปหมู่เรากินเด้อพี่น้องค่ะ ถ่ายดอกไม้สวยๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้วันหยุดจ้า วันหยุดของนาง อันนี้ดอกอัน อิหยังเนาะบ้านเรา จำบ่ได้ ดอกเบญจมาศบ่ฮึดอกอิหยังไม่ใช่ ดอกบานเย็น บานบ่รู้โรย คือช่อน้อยแต่ว่าอยู่ Stockholm น่ะ ช่อน้อยๆเองค่ะ หน้าร้อนนะคะ ส่วนมากหน้าร้อนเขาจะใส่กระโปรงกัน เบิ่งรถเขาพาเที่ยวค่ะ รถบัส จัดสวนได้สวยงามมากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีเหลืองๆตัดกับสีขาว ผู้สาวฝรั่งค่ะ ผู้สาวฝรั่ง ผู้บ่าวฝรั่ง เฮ้ยเฮ้ยฝรั่ง สวัสดีค่ะ เพิ่นแบกเบียร์มาเพิ่นไปนั่งกินเบียร์เล่น โอ้โพดเนาะเจ้านี่ ว่าแล้วว่าฉันจะไปนั่งตรงโน้นเพิ่นว่า ดอกกุหลาบหินพี่น้องงามงาม สีสันสดใสมาก หาเบิ่งช่องามๆให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มันคือบานโล่งเบิดแล้ว ดอกช่องามๆอยู่ไสช่องามๆอยู่ไสนั่นน่ะจ้ะช่องามๆสวยๆนะคะ ช่อนั้น ช่อนี้ก็สวยกำลังบาน สีชมพูสีขาว อ้อมไปหาผู้บ่าวกินเบียร์กันเด้อ มาย่างในเมืองเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาเดินในเมืองค่ะ สีสันสดใสกำลังช่อนี่แหละค่ะ สวยเป็นดอกน้อยๆอยู่ สวยงามมากแซ่บ
Huset där de har byggt. Det är för alla djuren, insekterna. Det där.
อ๋อ อ๋อ du menar myra
Det där lilla. Ja, flugor och... Ja,
อ่ะ honung
ja precis.
อันนี้มันเป็นรังผึ้งเขาเอาน้ำหวานเข้าไปเก็บนะคะ เนี่ยบ้านหลังน้อยๆเนี่ย เป็นรูเป็นรูอยู่นะคะ เออ แปลกดีเว้ยเฮ้ยสวนดอกไม้อย่างสวยงามพี่น้อง สวยปะจ้า สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องทางนั้นสิงามบ่ชมยาวๆไปด้วยกันนะคะ พาชมดอกไม้สวยๆ ฝั่งทางนี้ดอก ก็มี ดอกบานไม่รู้โรย มีคนนั่ง เนี่ยจ้า เอาธรรมชาติวัดนะคะ สวยงามบ่คะพี่น้อง สีบานเย็นสวยค่ะ สีบานเย็นอย่างสวย สีชมพู ชมพูอ่อน มีโตผึ้งโตอีหยังก็นอ ตัวใหญ่แน่ แมงภู แมงภูค่ะพี่น้อง แมงภู บ้านนี้ก็มีแมงภูอยู่ตัวบ่แม่นผึ้งเด้แมงภูเด้นะตอดเจ็บๆ ตอดเจ็บๆปวดๆอะค่ะ ดูภาพรวมๆนะคะ ดูภาพรวมๆจ้า สวยงามค่ะ ผู้สาว ผู้สาวเอาหมามาเล่นหมามาย่างนำ อันนี้กำลังบานค่ะพี่น้อง เอ้าอยู่นี่ก็แมงภูอีก สีขาวกับสีเหลืองสวยไหมคะพี่น้อง จบด้วยสีขาว โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กับสบายสบายบ้านนานะจ๊ะพี่น้อง ยายสาครมาเจอกันอีกแล้วอยู่ Stockholm ค่ะ